GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบให้ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนที่มีโอกาสได้ไปนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่โรงแรมสุโขทัยครับ เราจะมากับพบกับ รถที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ รอเจอตัวจริงได้นะครับ ในวันที่หนึ่ง ธันวาคมนี้ครับในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับที่เมืองทองธานีครับ นั่นก็คือรับ MG EP EV for everyone นะครับ ซึ่งเป็นรถ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คันใหม่ล่าสุดจาก MG นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมกันว่า MG EP จะเป็นยังไงบ้างครับ ครับผม MG EP EV for everyone นะครับ ก็ MG EP นะครับ เป็นแนว Station Wagon นะครับ ซึ่งรูปทรงประมาณนี้บ้านเราก็ห่างหายกันไปนานนะครับ MG ก็เลยนำเข้ามานะครับ เป็นตัวแบบ Station Wagon นะครับ ก็มี มิติความยาวใช้ได้นะครับ เป็นแนวแบบ ห้า ประตูนะครับ แล้วก็ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อมด้วย Daytime Running Light นะครับ ด้านหน้าครับ โลโก้ขนาดใหญ่นะครับ จะไว้ตัวชาร์จไฟนะครับ ของยางนะครับใช้ของ Bridgestone Ecopia นะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ก็ทำให้ดู เต็มซุ้มด้วยนะครับ ยางเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับทำให้เจ้า MG EP คันนี้เนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ ดูแล้วสวยงามดีนะครับ ทางด้านท้ายนะก็จะเป็นตัว ไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่เป็นไง สวยงาม การเล่นเส้นเล่นสายนะครับ ช่วงล่างบิดไดนามิกครับ อันนี้รู้อยู่แล้วว่าทาง MG นี่ขึ้นชื่อลือชานะครับ นี่เป็นไฟเลี้ยวธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นแบบว่าวิ่งเส้นเหมือนตัว MG แซด เอส นะครับ โอ้โห เป็นไง ด้านท้ายนี่ สวยงามนะครับ ก็มีความสูงจากพื้นไม่มากไม่น้อยนะครับ ถือว่ากำลังดีนะครับ นี่ครับใช้ชาร์จไฟแบบ Type ทู นะครับ ก็ถ้าเกิดนำไปติดที่บ้านนะครับ ต้องให้เช็คกันให้ดีก่อนนะครับ ว่าตัวชาร์จไฟเนี่ยที่บ้านเนี่ยจะเป็นไฟกี่เฟสนะครับ ผมก็ต้องก่อนติดตั้งนะครับ ก็ต้องทางให้ ช่างนะครับ ถ้าเกิดซื้อรถ MG EP นะครับ ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะแถมตัวชาร์จไฟด้วยนะครับ เข้ามาดูภายในของเจ้า MG EP นิดนึงครับ ภายในสวยงามเรียบหรูนะครับ เป็นสีดำนะครับ หน้าจอนะครับใช้ได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ เป็นจอสีแบบทัชสกรีนนะครับ นี่ครับหน้าตาของเจ้า Apple CarPlay นะครับ อันนี้เป็นตัว Start นะครับ แล้วก็มีการตั้งไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยสามารถตั้งสูงต่ำได้นะครับ เพราะว่าทางด้านท้ายเนี่ยอาจจะต้องไว้ขนของนะครับ แล้วตัวเป็นตั้งกระจกนะครับ ส่วนเกียร์นะครับก็จะเป็นตัว P เนี่ยใช้กดเอานะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ถอยหลังตัว N ตัว D เนี่ยใช้ตัวจอยสติ๊กนะครับ ถ้าเกิดหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานะครับ ทางด้านตรงกลางเขาจะเป็นระบบแอร์นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีแอร์มี เอ ซี มีตัวชาร์จไฟให้เรียบร้อยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เบาะกว้างนั่งสบายกระชับดีนะครับ ผมมีความนุ่มนวลอยู่ในตัวครับทำให้การขับระยะทางไกลเนี่ยไม่เมื่อยครับ ทางด้านหลังนะครับมีที่วางแก้วนะครับปรับระดับไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาตอนพับเนี่ยไม่สามารถพับเรียบได้นะครับ เพียงแค่พับลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายนะครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ใช่เครื่องยนต์สิ จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ชาร์จเต็มที่นะครับ วิ่งได้ประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ ในการชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ MG EP นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขไมล์แบบดิจิตอลนะครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นแบบเข็มนะครับ ทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการการชาร์จไฟนะครับ แล้วก็มีโหมดเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ แล้วก็ ในส่วนของอื่นๆนะครับ ทางหน้าจอก็มีบอกครบครันนะครับ นี่สามารถปรับเซตตั้งค่าได้นะครับ นี้เป็นการเวลาที่การเดินทางนะครับ ใช้ไฟไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ใช้กี่ไปกี่โวลต์นะครับ หน้าจอเขาค่อนข้างจะแบบเคลียร์ชัดเจนนะครับ มองเห็นระยะทางไม่ว่าจะเป็นการเข้าสวิตครั้งต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ มีการบ่งบอกว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ นี่ครับ วิธีชาร์จไฟครับ ดึงจุกปิดออกมาครับ แล้วเสียบที่ชาร์จไฟเข้าไปนะครับ นี่เป็นแอปพลิเคชันของทาง MG นะครับ ซึ่งสามารถดูรถได้นะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของเขาได้นะครับว่า ตอนนี้รถอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้นี่พ่อบ้านอาจจะเสียวๆสันหลังนิดนึงนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าแล้วก็สามารถหาที่ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เป็น station ที่ว่าตรงไหนเนี่ยมีที่ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ search หาได้ ตอนนี้เนี่ย โชว์รูมนะครับ ภายในสิ้นปีนี้ครับจะมีอยู่ร้อยสาขานะครับ ปีหน้าครับทาง MG ครับผู้บริหารบอกแล้วครับ ปีหน้านี่จะเพิ่มอีก ห้าร้อย station ชาร์จไฟนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจะมีที่ชาร์จไฟให้ MG นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว MG แซด เอส อี วี นะครับ MG Ep นะครับ มีถึง หกร้อย สาขานะครับ หรือว่า หกร้อย ตัวชาร์จเนี่ยทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ตัว MG EP นะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่ชอบนะครับ วันที่ สอง ธันวาคมนี้ครับ ไปกันที่ Motor Expo นะครับ ไปดูตัวจริงนะครับ แล้วก็บอกให้เลยครับ ใครที่อยากลองนะครับ ไปลองเลยครับ แต่ผมว่า feeling เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแตกต่างกับเจ้า แซด เอส EV นะครับ โอ้เป็นไงบ้างครับกับเจ้า New MG EP นะครับ EV for everyone นะครับ รถรุ่นใหม่ล่าสุดครับที่เป็น EV ครับของทาง MG นะครับ ก็ไปดูนะครับที่ในงาน Motor Expo ครับในวันที่ หนึ่ง นะครับ ก็ที่เมืองทองธานีนะครับ ส่วนอรอบบุคคลทั่วไปนะครับก็วันที่สองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปที่โชว์รูม MG ได้ครับ ไปลองดูว่ารถเขาเป็นยังไงบ้างครับ ก็สุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณครับทาง MG นะครับที่ชวนเรามารีวิวเจ้า MG EP นะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ คราวหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามมาได้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ